น้ำเต้าหู้ร้อนๆมาแล้วจ้ากับพ่อมดคอฟฟี่1ซอง แม่มดโกโก้1ซอง ปรุงรสให้เข้ากัน เห็นไหมคะ อยากได้สูตรอร่อยสูตรเด็ดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันผ่อนคลาย ดื่มทั้งทีดื่มให้ได้ประโยชน์ พ่อมดคอฟฟี่นี่เลยแล้วก็แม่มดโกโก้ ในแก้วนี้ในชามนี้เลยนะคะก็คือน้ำเต้าหู้ร้อนๆเราจะใส่อะไรเข้าไปด้วย เอาไปเพิ่มเลยค่ะคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นไมคอลล่าค่ะ ฉีกชง แล้วก็ผสมกันนะคะ เป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ละลายใน น้ำเต้าหู้พ่อมดคอฟฟี่ แม่มดโกโก้โอ้โห รู้ไหมคะว่าในแม่มดโกโก้สาร สกัด25ชนิดพ่อมดคอฟฟี่สารสกัด24ชนิดและก็เติมด้วยไมคอร่านะคะคอลลาเจนนำเข้าจากญี่ปุ่นอะไม่ได้สุขภาพให้มารู้ไปน้ำเต้าหู้ร้อนๆค่ะกับบรรยากาศแบบนี้ แซ่บนัวกันเลยใช่ไหมคะใครที่เป็นสายสุขภาพอยากได้สารอาหารดีๆไปดูแลร่างกายเด็กผู้ใหญ่ทานได้เลยค่ะได้ความอร่อยได้สุขภาพ และที่สำคัญเปิดรับตัวแทนนะคะใครที่สนใจนำไปดื่ม 2นำไปขาย สร้างรายได้สร้างอาชีพสอนออนไลน์ให้ฟรีด้วยค่ะยินดีต้อนรับทักมาได้เลยค่ะ